ฮัลโหลสวัสดีสาวๆวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นุกมาแนะนำนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของขาลายขาแตกลายขาเป็นน็อตเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างนี้เนาะไม่มั่นใจเวลาออกไปข้างนอก รวมถึงแดดเดี๋ยวนี้เนาะมันแรงมากเลย นุกเลยมาแนะนำตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นุกใช้ประจำตัวนี้นะคะเป็น BB นะคะ แก้ไขปัญหาของเรื่องขาแตกลายเนาะแล้วก็รวมถึงการป้องกันแดดนะคะ ที่มี SPF 50 PA บวกบวกเลยเนาะตัวนี้นะ วันนี้จะมา test ให้ดูนะคะว่ามันดีจริงนะ เพราะว่านุกใช้แล้วมันโอเคแล้วยิ่งเขามาในรูปแบบของสเปรย์เนาะยิ่งแบบใช้ง่ายพกพาสะดวก นะแล้วก็ฉีดที่ขา ใช้ง่ายมากเลย แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย นี่นะคะแล้วก็ใช้ง่ายแล้วก็เขาไม่เป็นคราบเนาะรวมถึง ไม่เป็นแบบเป็นคราบเป็นจุดเป็นจุดเวลาอะไร ทำให้แบบขามันเอ้ย มันเนียนขึ้นจากต่างจากข้างนี้เลยใช่ไหม ดูนะ ขาจะเนียนใสเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหานะคะนุกขอแนะนำตัวนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย